สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กว่าจะเป็นผ้าไหมผืนสวยๆสักผืนนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ วันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ได้ฟันฝ่าอุปสรรคมากมายนะครับ แต่ก็สามารถทำให้ผ้าไหมบ้านหัวฝายเนี่ยเป็นที่ยอมรับได้นะครับ เรื่องราวของเขาจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปพบและพูดคุยกับป้าบุญสิน ราษฎร์เจริญกันเลยครับ สวัสดีครับป้าบุญสินครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้ากำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังปิดฝักหลอกค่ะ
โอ
ปิดที่
้
ดำๆออกก่อนแล้วค่อยไปสาวได้
ทราบว่าผลิตภัณฑ์ผ้าไหมมัดหมี่ของบ้านหัวฝายเนี่ยได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันมากมายเนี่ยมันมีความเป็นมายังไงครับป้า
เคล็ดลับของป้านะ
ครับ
ตั้งแต่บรรพบุรุษสอนมาก็คือการวิธีย้อม
อ๋อวิธีย้อม
ก็วิธีทอด้วยถ้าเราย้อมไม่ดีสีจะตกมาก เราก็มีเคล็ดลับทำให้ย้อมให้กินสีดีๆแล้วก็ล้างก็ให้สะอาดสีจะไม่ตกเลยก็เป็นที่นิยมของผู้บริโภคเริ่มแรกก็ ทางกรมหม่อนไหมก็มาดูแลเราเพราะว่าเป็นนโยบายขององค์สมเด็จพระราชินีท่าน
ครับ
ก็ให้ทางกรมหม่อนไหมมาดูว่าเลี้ยงกันจริงหรือเปล่าพวกป้าก็เลี้ยงกันจริงๆพอท่านมาเห็นเลยมาสนับสนุนให้ทางศูนย์หม่อนไหมขอนแก่นเนี่ยเอาห้องเลี้ยงไหมมาให้แล้วก็ไข่ไหมมาให้แล้วก็เหล่งไหมมาให้ก็มาดูแลเป็นอย่างดีจะมีวิทยากรมาสอนว่าทอยังไงทำยังไงสีจึงไม่ตก ผ้าจึงได้มาตรฐานสินค้าเราจะได้มาตรฐานทุกอย่างได้ตานกยูงด้วย ตั้งแต่เล็กๆน้อยๆอายุ12 ปีมันลำบากมากป้าเคยช่วยแม่ เลี้ยงไหมมาอยู่แล้วชีวิตเนี่ยเราผูกพันกับเส้นไหมอยู่แล้ว ป้า ฟังทางข่าวกับทางวิทยุประกาศทางพระราชวังว่าผู้สนใจประชาชนผู้สนใจถ้าใครอยากได้เส้นไหมให้ไปขอรับที่พระราชวังสวนจิตรลดาตอนพ.ศ. 24 นั้น แม่มีสายสร้อย1 เส้น หนัก50 สตางค์ไปขายได้250 ไปเป็นค่ารถเดินทางเลย
สร้อยทอง ทำไมตัวเองถึงตัดสินใจได้ไปรับเส้นไหมในวังอ่ะ
จุดประสงค์อยากเข้าไปในพระราชวัง เราก็อยากเห็นเราก็อยากได้เส้นไหมด้วยเพราะว่าทำยังไงชีวิตเราจะดีขึ้นจะมีงานทำจะมีอะไรช่วยพ่อช่วยแม่บ้างครอบครัวที่เป็นอยู่ มาตั้งแต่เด็กๆอ่ะมันลำบากพ่อแม่ยากจน
ครับ
จะเรียนสูงๆก็ไม่ได้เรียนก็เข้าไปตอนนั้นไปในพระราชวังกองเส้นไหมก็กองใหญ่ๆ เริ่มเทิ่มเลยประมาณไม่รู้กี่กิโลเป็นพันๆกิโลเลยเพราะว่าขาดไม่มีใครจะเอาไปทำอะไรเลยเพราะว่าปวกกัดท่านผู้หญิงสุปภาดาเกษมสันตอนนั้นท่านยังไม่เสียชีวิตเนาะ
ครับ ครับผม
พวกป้าเข้าไปท่านบอกว่า ถ้าใครอยากได้เท่าไหร่ก็ดึงเอาดึงแล้วก็ไปชั่งเป็นกิโลก่อน แม่ก็ดึงเอาดึงเอาต่างคนต่างดึงได้คนละ10 กิโล ป้าก็ได้10 กิโลท่านบอกว่าถ้าทอเสร็จแล้วจะเอาคืน
กิโลละหนึ่งผืน อ๋อหมายถึงว่าเอามาทอ
กิโลเส้นไหมเนี่ยเอามาทอเสร็จแล้วเนี่ย
ต้องมาคืนที่วัง
ถ้าเอาคืนกลับไปที่วังกิโลหนึ่งท่านจะเอาผืนหนึ่ง2 เมตรพวกป้านำมาแล้วทีนี้ไม่อยากทำเป็นผ้าพื้น
แล้ว อืม
ถ้าทำผ้าพื้นนี่เราจะไม่ได้ราคาดีเพราะว่าผ้าพื้นจะทำได้ง่ายเพราะว่าเราถนัดเป็นเส้นผ้าหมี่อยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยเอามาต่อกันต่อกันกว่าจะได้
โอ
ยาวๆพอเสร็จแล้วก็ไปฟอก
้
เลยมา ทำเป็นมัดหมี่ไปเลยแล้วก็เอาไปส่งท่าน ท่านบอกว่า องค์สมเด็จที่ชมมาแต่ท่านผู้หญิงสุปภาดาเป็นคนที่บอกด้วยตนเองบอกว่า
ครับครับมา ตัว
ผ้าไหมขาดขาดเนี่ย พวกป้าเอาไปทอเป็นผ้าไหมมัดหมี่เก่งจังเลย
อ่า
ท่านบอกว่าชมสวยเก่ง ท่านก็เลยให้เงินค่าผ้าแล้ว แต่ส่วนที่เอาคืนให้ท่านหนึ่งผืน
ที่เกิน อ๋ออืม
ท่านก็เอาเงินคืนมาให้ส่วนของเราที่เหลือท่านก็เอาเงินให้อีกส่วนหนึ่งอีกให้ฟรีก็15,000ให้เอามาทำทีนี้ไม่ต้องไปทำงานก่อสร้างแล้วนะ ท่านผู้หญิงว่า
ครับ
ให้ทำผ้าไหมมาส่งสวนจิตประจำเลยจะรับเป็นสมาชิกเลยตอนนั้น
โอ้ เอาแล้วป้ามาตั้งกลุ่ม ทอผ้าได้ยังไงอะ
ทางสหกรณ์การเกษตรคือกรมส่งเสริมสหกรณ์อยากให้บ้านหัวฝายนี้ตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มสตรีสหกรณ์ก่อนจะตั้งกลุ่มก็เป็น สมาชิกของสหกรณ์ก่อนถ้าใครไม่เป็นสมาชิกของสหกรณ์คนนั้นจะได้เข้าเป็นสมาชิกกลุ่มสตรีสหกรณ์ตอนแรกก็มีสมาชิก32คนเอง
ต้องจดทะเบียนก่อน ปัจจุบันนี้กี่คนครับ
ก็ประมาณ116คนค่ะ
116 คน
ค่ะ
การตั้งกลุ่มเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้าง
เรื่องไม่ดีตอนแรกก็ตั้งกลุ่มมาพอ พ.ศ. 40ได้เงินจากกรมส่งเสริมมา 100,000 บาทเราก็มาแบ่งสมาชิกให้ไปบริหารจัดการเรื่องเส้นไหมนี่แหละเรื่องทอผ้าส่งสวนกิจนี่แหละแต่พออีกคนหนึ่งหรือสองคนนี่แหละ
ครับ
เขามีปัญหา เขาท้อแท้เขาไม่อยากทำกับเราเลย
ยายบุญศิลป์อยู่บ่
อยู่ไม่หยังอะไร
แม่เอ้ยมาเบิ่งลูกๆแล้วลูกกุ้มเจ้าอยู่เนี่ย ยายเบิ่งดูเนี่ยพวกหนูเลี้ยงม่อนหนูเลี้ยงก็ได้หน่อยๆเนี่ยมันสิได้พ่อท่ออีหยังเนี่ยซ้ำเนี่ย
เก็บม่อนกับลังคดลังแข็งแล้วสิไปกรุงเทพแล้ว
ลาเอ้ย หยุดก่อนอย่าท้อแท้ เพราะว่าเฮาเคยเลี้ยงมันมาแล้วพี่หลาอย่าพากันไปท้อ อันนี้มันเป็นชีวิตจิตใจเฮาอยู่แล้วเนี่ยไหมเฮาเนี่ยอย่างมาตะวันทัดบุรุษเพียนะเฮาจะสิหนีไปหยัง
บ่ได้เงินดอกเลี้ยงม่อนได้หน่อยโพดไปอยู่กรุงเทพแล้ว
แต่ก็ต้องสู้ เพราะว่าอาชีพเราอยู่แล้วเพราะว่าปู่ย่าตายายพาทำมาอยู่แล้วแต่เราหยุดไม่ได้ เพราะว่าเรารักชีวิตนี้มานานแล้ว ผูกฝังมานานแล้วเราก็ท้อแท้แต่เราก็ต้องสู้ อยู่ไปอยู่มาชีวิตก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนี่แหละค่ะ
คือประธานนี้แกดีมากนะ คือเอาใจลูกน้องหมดทุกคน แกก็เป็นคนดีมากเลย ไอ้นู้นไม่พอแกก็ช่วยเหลืออันนี้ไม่พอแกก็ช่วยเหลืออย่างเงี้ยก่อนนี้เรายังไม่มีตลาดรองรับเราอย่างเงี้ยแกก็หาตลาดให้พวกเราเดี๋ยวนี้ก็มีออเดอร์มาไม่ต้องห่วงเลยทุกคนน่ะ ในลูกกลุ่ม มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนทุกคน คือไม่ได้เป็นหนี้ใครอย่างเงี้ย ไม่มีหนี้นอกระบบ
นับตั้งแต่มีการส่งเสริมศิลปาชีพของไทย ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ บุญสิน ราษฎร์เจริญก็เริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้น จนสามารถรวมกลุ่มเป็นกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านหัวฝายได้ และทำให้ผ้าไหมมัดหมี่ของบ้านหัวฝายจังหวัดขอนแก่นมีชื่อเสียงมากขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น บุญสิน ราษฎร์เจริญยังคงคิดสืบต่องานด้านผ้าไหมให้คนรุ่นต่อไปอีกด้วย
ป้าบุญสินครับ กว่าจะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สักผืนเนี่ย มันยากไหมฮะ
มันยากมากค่ะ
ยากยังไงฮะ
มันหลายขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกก็ต้องเตรียมดินปลูกหม่อนไว้ก่อนแล้วค่อยมาเลี้ยงไหมได้พอเลี้ยงไหมโตแล้วสุกเราก็ทำรังเป็นรังไหมเข้ามาเนี่ยที่จะเอามาสาวเป็นเส้นใยเนี่ยค่ะพอได้เป็นรังแล้วเราเอามาสาวเป็นเส้นใย
ครับ ครับ เส้น
ค่ะมาเส้นเป็นเส้นไหมเราก็ต้องเอาไปฟอก
มาฟอกอีก
เป็นสีออกเป็นสีขาวเราก็อยากได้สีอะไรก็ย้อมก็เอาไปมัดเก็บสีโน้นสีนี้อยากได้สีอะไรเราก็มัดเก็บไว้ค่อยมาแก้แล้วก็มากวักไปทอเป็นผืนผ้าออกมาสวยๆนี่แหละ
สิ่งสำคัญในการทอผ้าไหมมัดหมี่เนี่ย ของป้าเนี่ยมันมีกระบวนการเป็นยังไงบ้างครับ
นึกถึงสิ่งแวดล้อมที่เรา สมมุติว่าเราย้อมไหมสีไหมน่ะเป็นสีเคมีบางครั้งมันจะไปทำลายสิ่งแวดล้อมต้นไม้อะไรต่างๆหญ้าอะไรต่างๆเราก็ต้องมีบ่อบำบัด
ครับ ครับผม
ย้อมเสร็จแล้วเราก็ไปเทลงที่บ่อบำบัด ไม่ให้ไปทำลายสิ่งแวดล้อม
ป้าบุญสินเองเนี่ยมีความรู้เรื่องการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเคยคิดไหมจะเอาความรู้อย่างนี้ถ่ายทอดให้คนอื่น
คิดอยู่นานแล้วแล้วก็ฝึกเด็กด้วยเดี๋ยวนี้ ฝึกเด็กนักเรียนแล้วก็เยาวชนให้ฝึกเลี้ยงไหมแล้วก็สาวไหมเด็กๆนักเรียนที่เขาสาวอยู่นี่แหละค่ะเขาไปแข่งขันสาวไหมได้ที่หนึ่งระดับภาคแล้วไปเข้าระดับประเทศแล้วเขารับโล่แล้วมาแล้วนะ
นะฮะ คนกลุ่มไหนบ้างครับที่ป้าบุญสินได้มีโอกาสถ่ายทอดวิชาความรู้เรื่องการทำ ผ้าไหมมัดหมี่
กลุ่มแรกก็คือเราไปฝึกเด็กนักเรียนอยู่โรงเรียน โนนสะอาดวิทยา
ครับ
เราจะไปเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ประมาณ3 เดือนเด็กๆก็เขาก็เป็นได้แล้วก็ออก
พอเป็น
แข่งขันกันเลยกลุ่มที่สองก็คือเด็กๆที่บ้านหรือเยาวชนที่ไม่มีงานทำ ก็เขาก็ให้เขาหันมาฝึกอบรมเรียนรู้กับป้าป้าก็สอนเขา
ครับ
เขาจะได้มีวิชาความรู้ไม่ต้องอยู่เฉยๆจะได้มีงานทำต่อไปกลุ่มที่3นะคะก็เป็นกลุ่มเครือข่าย เราเป็นกลุ่มโอท็อปเหมือนกันแต่เขายังไม่รู้เรื่องการที่ฟอกย้อมเขาก็เลยมาเรียนรู้กับป้า
มีปัญหาในการสอนพวกเขาไหมฮะ
ตอนแรกมีปัญหาเหมือนจับปูใส่กระด้ง
โอ้
ค่ะ กว่าจะได้กว่าเขาจะทำได้เนาะ3 วัน ฝึก
เดี๋ยวนี้เข้ากระด้งเอง
เข้ากระด้งได้แล้วเข้าสาวในหม้อได้เลยเส้นสวยด้วยค่ะ
โอ้ เหรอครับ
ค่ะ
ดีใจไหมฮะ
ดีใจค่ะภาคภูมิใจที่สุดที่ลูกศิษย์สอนง่ายแล้วก็ให้เขาอนุรักษ์ไว้สืบทอดต่อไปเรื่อยๆให้เขาไปสอนรุ่นต่อรุ่นต่อไป
ก็ดีค่ะ ป้าแกก็สอนดี สอนหลายอย่างการทำไหมลืบไหมน้อยว่าทำยังไง ก็ไปช่วยพ่อแม่ค่ะ แม่หนูก็เลี้ยงไหมด้วยเวลา นั่นก็สาวไหมช่วยแม่ค่ะ
ป้าบุญสินครับถ้าผมจะถามว่าอะไรคือความภาคภูมิใจสูงสุดของป้า
สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือเราได้รับรางวัลพระราชทาน เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ระดับจังหวัดระดับเขตแล้วก็ระดับประเทศอันนี้คือสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือเรา
ครับ
ได้ อนุรักษ์ ผ้าไหมไทยเอาไว้เป็น รุ่นต่อรุ่นให้ฝึกอบรมเด็กๆให้สืบทอดต่อไป เพราะว่าอนาคตข้างหน้าจะไม่มี ใครมาทอผ้าเด็กๆก็ไม่สนใจเราต้องอนุรักษ์หรือให้เด็กๆมาฝึกอบรมกับป้าป้าจะสอนฝึกให้เขา
สิ่งที่ป้าบุญสินคาดหวังและอยากเห็นในชีวิตตอนนี้มันคืออะไรครับ
เราอยากให้มีนโยบายจากทางรัฐหรือ
ครับผม
หน่วยงานต่างๆเนี่ย
มาสนับสนุน
มาสนับสนุนเราออกแบบผ้าลายผ้าแบบ ลายใหม่รุ่นใหม่ประยุกต์รุ่นใหม่แต่รุ่นหลังเก่าๆรุ่นปู่รุ่นย่าเราก็ไม่ทิ้งอันนี้ก็ฝากให้ลูกๆหลานๆทั่วประเทศให้หันมาสืบทอด เรื่องไหมเรื่องผ้าไหมเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหม อนุรักษ์ไว้ เป็นภูมิปัญญาไทยของเราบรรพบุรุษของเราทำมาเราก็ ต้องอนุรักษ์ไว้ อันนี้คือชีวิตปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนี้คือ เป็น อาชีพของป้าที่หลักๆมาแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษ ตอนตะก่อนเนี้ยท้อแท้เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เราไปรับเส้นไหมมา แล้วก็พอดีกับศูนย์หม่อนไหมให้อุปกรณ์เรามา เราภูมิใจที่สุด ที่เรามาถึงจุดตรงนี้ แล้วก็ภาคภูมิใจมากที่เราทำงานตรงนี้เพื่อ ให้ตอบสนองนโยบายของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์
คุณผู้ชมครับด้วยน้ำพระราชฤทัยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ได้ทรงเห็นถึงความสำคัญของผ้าไหมไทยจึงทำให้ชาวบ้านบ้านหัวฝายเนี่ยมีอาชีพมั่นคงจนถึงทุกวันนี้ครับและผมก็เชื่อว่าถ้าทุกคนคนไทยมองเห็นคุณค่าและช่วยกันสร้างสรรค์งานศิลปะของแผ่นดินอย่างป้าบุญสิน ราชเจริญ ผมเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ของไทยจงก้าวไปไกลนะครับในช่วงหน้าพบกับคนไทยใจดีครับ
คนไทยใจดี
ฝันของเยาวชนสงขลาที่ต้องการแหล่งเรียนรู้ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการศึกษาค้นคว้าในบรรยากาศการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์และทันสมัย ใกล้จะเป็นจริงแล้วค่ะ ภายใต้แกนนำของเทศบาลนครสงขลาที่ต้องการบ่มเพาะสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืน สอดคล้องกับปณิธาน จากทรัพย์ในดินสู่สินทางปัญญารักษาสิ่งแวดล้อมของปตท.สผ.จึงประสานความร่วมมือกับสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ สำนักบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชน จัดกิจกรรมระดมความคิดเห็น เพื่อหาแนวทางการออกแบบก่อสร้าง และพัฒนาโครงการอุทยานการเรียนรู้ PTTEP Smart Center ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ปลูกฝัง และส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน การเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ แก่เยาวชนชาวสงขลา และพื้นที่ใกล้เคียงค่ะซึ่งในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากตัวแทนชุมชน ภาคีเครือข่าย และเยาวชนในจังหวัดสงขลา มาร่วมแสดงความคิดความเห็น เพื่อเติมเต็มกรอบความฝัน และกำหนดทิศทางอนาคตของอุทยานการเรียนรู้แห่งนี้ค่ะ
งานนี้เนี่ยมันไม่สำเร็จได้ด้วยคณะใดคณะหนึ่ง หรือภาคีใดภาคีหนึ่ง มันคือความร่วมใจของทุกฝ่ายของทุกภาคส่วน วันนี้เราทำ focus group กันนะคะ เราเห็นฝันของเด็กๆมากมาย เป็นจินตนาการที่ไร้ขอบเขต เราก็คิดว่าแหล่งเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนบ้านที่สองของเขานะคะสำคัญที่สุดก็คือความเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้อะค่ะ
อุทยานการเรียนรู้ PTTEP Smart Center เป็นเสมือนเครื่องมือการกระจายองค์ความรู้ที่เยาวชนและคนสงขลาต่างภาคภูมิใจ เพราะรูปแบบและแนวทางการก่อสร้างเกิดจากความฝันและแรงบันดาลใจจากพวกเขาเหล่านี้ค่ะ ร่วมพัฒนากระบวนการแสวงหาความรู้อย่างสร้างสรรค์ ให้เป็นพื้นฐานพัฒนาคุณภาพสังคมไทย อันจะนำไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืนโดย ปตท.สผ.
การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนี่ยเป็นการปลูกฝังมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเราอยากให้รุ่นลูกรุ่นหลานหรือเยาวชนทั่วประเทศ หันมาปลูกหม่อนเลี้ยงไหมชีวิตของเราจะดีขึ้นเราจะไม่ได้ให้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนี้สูญหายไป